สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับ ทางเพจ Player Number สิบ ทาง ไลน์ at at Sport News ครับ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยที่ One Man Show ที วี นะครับ ใน Channel นี้เป็นกำลังใจให้กันคนละหนึ่งครั้งกดหนึ่งคลิกนะครับ วันนี้เรื่องข่าวบอลไทยก็มาอัปเดตโค้ชที่มีกระแสข่าวครับว่าจะไปคุมสโมสรในวีลีกเวียดนามกับสโมสรโฮจิมินห์ซิตี้ เอฟ ซี นะครับโค้ชคนนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้แน่นอนแล้วนะครับชัวร์สัปดาห์หน้าน่าจะมีการเปิดเผยตัวอาจจะมีการแถลงข่าวในการที่ชูผ้าพันคอสโมสรแล้วนะครับโค้ชคนนั้นก็คือคนนี้ฮะอ่าอเล็กซานเดอร์มาโนโพกิ้งไม่ใช่คนไทยครับลูกครึ่งเยอรมันบราซิลนะครับอดีตกุนซือของแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะก็ตลดจรดปากกาในการไปคุมทีมโฮจิมินห์ซิตี้ เอฟ ซี ชัวร์แล้วนะครับโดยที่เป้าหมายในการที่จ้างโค้ชคนนี้ไปเนี่ยคือตอนแรกโฮจิมินห์ซิตี้ เอฟ ซี อยากได้โค้ชจากไทยนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ไม่ดีนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ เนี่ยจบไปแล้วนะครับทางโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยจบที่อันดับห้าแชมป์เรียบร้อยไปแล้วคือสโมสรเวชเชลนะฮะอันดับสองเป็นฮานอยอันดับสามไซง่อน เอฟ ซี อ่าโฮจิมินห์ก็ต้องการที่จะยกระดับขึ้นมาคือจริงสโมสรนี้เนี่ยใช้บริการนักเตะที่เคยเล่นใน ไทยลีกนะครับ ก็หลายคนด้วยกันอ่าอย่างที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นคนทางขวามือในในภาพนี้ก็คืออาเรียนโรดริเกซอดีตศูนย์หน้าของทางปตทระยองนะครับของ บี จี ปทุมนะฮะแล้วก็เขาไปแพ็คคู่กับคนทางด้านซ้ายเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติคอสตาริกาด้วยกันก็คือโฮเซ่ออติสซึ่งก็ไปช่วยทีมในซีซั่นนี้ไปประสานงานกันนะครับ ซึ่ง ตอนแรกมีกระแสข่าวว่าจะเป็นโค้ชไทยเท่าที่ผมทราบก็คือโค้ชไทยไม่มีใครตอบรับงานนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อเจรจากันอย่างจริงจังด้วย นะฮะก็ทางโพกิ้งมาโนโพกิ้งไปเนี่ย จะเริ่มสำหรับฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนอีกกระแสข่าวหนึ่งที่เขาบอกว่า สโมสรฮองอัญญาไลนะครับที่ มีนักเตะไทยเคยไปเล่นหลายคนประสบความสำเร็จที่สุดก็คงจะเป็นพี่โก้นะครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง อันนี้ผมได้เช็คแล้วนะครับคุยกันกับเอาเป็นว่าไม่บอกแล้วกันว่า อ่าบอกไม่ได้แล้วกันนะครับว่าคุยกับใครแต่ว่าเช็คมาแล้วคือพี่โก้ซิโก้เนี่ย แกยังไม่พร้อมสะดวกที่จะไปรับงานคุมทีมในช่วงนี้โดยเฉพาะที่ต่างประเทศนะครับถึงแม้จะมีการติดต่อทางประธานประธานดุกอ่าเงินดุกอะไรนะนะครับที่เขาเป็นเหมือนกับพ่อบุญธรรมอีกคนหนึ่งนะครับพี่ซิโก้ตอนนี้ก็มี ธุระภารกิจในเรื่องของการทำโครงการในบริษัทของ Sport Hero ของแกหลายๆอย่างนะครับก็ยังไม่สะดวกที่จะไปคุมทีม โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยชัวร์ว่าเป็นมาโนโพกิ้งส่วนเฮาอันยาไลเนี่ยผมยังหาที่มาของแหล่งข่าวไม่เจอแต่เท่าที่เช็คกันกับทางคนที่ ใกล้ชิดกับพี่โก้แล้วกันนะครับก็บอกว่า ไม่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่พี่โก้จะไปคุมทีมของอัญญาลายในเร็วๆนี้นะครับอ่ะก็สรุปนะฮะว่าสัปดาห์หน้าเราคงจะได้เห็นกันสำหรับโค้ชในประเทศไทยที่จะไปคุมทีมในวีลีกเวียดนามแต่ไม่ใช่คนไทยแล้วก็จะไม่มีโค้ชไทยด้วยนะครับที่จะไปคุมทีมในเวียดนามในเร็วๆนี้ในฤดูกาลนี้ นะฮะแน่นอนมีคนเดียวคือมาโน่ โพลกิ้งส่วนกระแสข่าวอีกทางหนึ่งที่บอกว่าบอซิดาบอนเดวิชได้รับการติดต่อเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่เป็นความจริงครับเพราะว่าบอสโก โบซิดาบอนเดวิชตอนนี้เดินทางกลับประเทศเซอร์เบียครับก็เป้าหมายก็คือกลับไปอยู่กับครอบครัวก่อนหลังจากที่แยกทางกับบุรีรัมย์ส่วนข้อเสนอจากเวียดนามไม่มีนะครับ อ่าก็วันนี้ข่าวบอลไทยจริงๆเดี๋ยวรออัปเดตอีกนิดนึงพรุ่งนี้ผมน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับผู้เล่นใหม่นะครับนอกเหนือจาก ธินกรอสุรินทร์กองกลางแล้วก็เล่นกองหลังได้ด้วยจากสุพรรณหนึ่งคนแล้วเนี่ยจะมีตัวต่างชาติเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวรอให้ชัวร์แล้วก็เก็บข้อมูลให้มากขึ้นอีกนิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่นะครับวันนี้ผมฝากเท่านี้ครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะผมแมนโกศินทร์ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ